ไม่ได้กากอะไม่ความรู้สึกหนูเด็กพาณิชย์ไม่ได้กากทำไมอะทำไมต้องเป็นเด็กสายพาณิชย์เด็กสายสามัญบางทีเขาก็แบบ ในโรงเรียนก็อีกอย่างนอกโรงเรียนก็อีกอย่างมันก็เหมือนกันหมดอะพี่คนเหมือนกัน
เมื่อทีมงานกล้าอาสาเดินทางมาถึงสถานศึกษาที่เต็มไปด้วยคำสบประมาทจากสังคม
ที่คิดไว้คือ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวของตัวเราแล้วคนอื่นมีความสุข แล้วก็นำความสุขของเขาอะเป็นเงินมา แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปมอบให้ผู้ติดเชื้อ HIV
เป็นเพราะมุมมองของสังคมหรือตัวตนที่เขาเป็นที่ทำให้พวกเขาดูห่างไกลคำว่าจิตอาสา
ขอเขาได้ป่ะตรงไหนที่มันบ่นนะร้านไหนที่มันบ่นนะ
เพราะทำไมทุกคนเขาไม่มองว่าเนี่ยเราเต้นเพื่อที่จะไปทำจิตอาสานะ โชว์ความสามารถเพื่อแลกกับเงินของเขาแล้วเอาไปบริจาคให้กับ ที่ที่เราจะไปค่ะ
ในวันนี้โรงเรียนสยามบริหารธุรกิจจะแสดงให้เห็นถึงการให้ที่ไร้ข้อแม้ใดๆ
เพราะว่าการที่เราจะไปทำอะไรเพื่อประโยชน์ของคนอื่น โดยที่เราเองต้องใช้เวลาของเราใช้ทรัพยากรของเราสติปัญญาของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มี ความเสียสละซึ่งเป็นคุณธรรมชั้นสูงซึ่งปัจจุบันมันหายากนะหายาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการที่จะปลุกระดมความคิดของเด็กไทยให้กล้าลุกขึ้นมาอาสาทำดีเพื่อสังคมในรายการกล้าอาสากันนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมงานรายการกล้าอาสาจะบุกไปที่โรงเรียนพาณิชย์ครับ ซึ่งก็คือสถานศึกษาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการปฏิบัติการลงมือจริงเกี่ยวกับวิชาชีพนะครับ ซึ่งบ่อยครั้งเหมือนกันที่บางคนในสังคมอาจจะมองพวกเขาในแง่มุมที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่วันนี้พวกเขาจะมารวมตัวกันและพวกเขาจะทำได้หรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ เพราะว่าในตอนนี้ผมมีเรื่องราวของจิตอาสาดีๆ จากทั่วโลกมาฝากกันในช่วงโลกอาสาครับ
สวัสดีครับ ช่วงโลกอาสาวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเจ้าภาพฟุตบอลโลกล่าสุดอย่างแอฟริกาใต้ครับ โดยเด็กกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Solar Generation ลุกขึ้นมาเดินหน้าสู่ชุมชนที่ขาดแคลนไฟฟ้าในประเทศของพวกเขา หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าป้อนสู่ทีวีจอยักษ์ให้คนในหมู่บ้านที่ห่างไกลได้เชียร์ฟุตบอลกันอย่างสุดชีวิต ถือว่าเป็นเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่นิ่งดูดายกับความเหลื่อมล้ำของสังคม อย่างนี้ต้องส่งเสียงเชียร์ดังๆให้กับน้องๆกลุ่มนี้กันหน่อยแล้วล่ะครับ
ในวันนี้นะครับกลุ่มกล้าอาสาของเราได้แก่น้องๆคนเก่งจากโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจนะครับพวกเขามารวมกลุ่มกันแล้วก็มีไอเดียที่ว่าจะนำความสามารถส่วนตัวนี่แหละนะครับว่าใครเด่นด้านไหนมาช่วยกันครับในการระดมทุนเพื่อหาเงินให้กับวัดพระบาทน้ำพุเพื่อช่วยในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับซึ่งทราบไหมล่ะครับว่าเงิน1บาทนั้นจริงๆแล้วหามาได้ยากจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับน้องๆทุกคนที่กำลังขอเงินคุณพ่อคุณแม่เพื่อไปเรียนอยู่ทุกวันนี้พร้อมกับมาดูกันครับว่าเขาจะได้รับน้ำใจจากคนรอบข้างขนาดไหนกัน
โรงเรียนสยามบริหารธุรกิจ หรือที่เราคุ้นกันในชื่อของ SBAC สะพานใหม่ เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนทางด้านพาณิชยการ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมงานกล้าอาสาเดินทางมาที่นี่
ขณะนี้เนี่ยโรงเรียนเราเนี่ย SBAC เนี่ยทุกคนทราบว่าเราเป็นเด็กอาชีวศึกษา เรียนสายพาณิชยกรรม การที่เราจะส่งเสริมเด็กสายอาชีพเนี่ยนะคะให้เขามีจิตอาสา ก็เพียงแต่ว่าคุณครูหรือผู้บริหารต้องเห็นด้วยก่อน และมีความเข้าใจว่าเด็กอาชีวะเหล่านี้เป็นเด็กที่เป็นเยาวชน เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการแสดงออกในวัยของเขาฉะนั้นเราทำยังไงดีที่จะให้วัยของเขาที่มีการแสดงออกเนี่ยได้มีการแสดงออกอย่างถูกต้องถูกทาง
เมื่อตอบรับคำท้าในเรื่องราวของจิตอาสาจากทางรายการ นิว หัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จึงเริ่มต้นประชุม
ซึ่งเขามีโจทย์ให้เราว่า เป็นงานอะไรก็ได้ที่มันสร้างสรรค์และแปลกใหม่
ตอนแรกเราวางแผนว่าเราจะไปเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่ว่าพอมาปรึกษาอาจารย์ปรึกษาหลายๆคนในกลุ่มแล้วเด็กกำพร้ามันก็มีคนให้ความสนใจตรงนี้อยู่เยอะเหมือนกันแต่มาวันที่1อะค่ะมันเป็นวันเอดส์โลกทุกคนก็มองว่าเอดส์มันก็สำคัญนะแล้วมันยังเป็นปัญหาที่ ยังไม่ค่อยมีคนเข้าใจยังไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือเราก็เลย หันไป สนใจเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์
ไม่มีทุนให้ คิดโครงการเอง ทำเอง หาเงินเอง ทำงานกันเอง หนักใจมากครับ
อย่างเรามันก็คือจำพวกว่า เขียนโปรแกรมแต่งภาพ
ใช่ ก็ทำ กราฟิก
นี่คือสิ่งที่เรามีแต่สำหรับ งานแรกที่เราจะออกกันคือ ตลาดนัดอาสาที่สวนเบญจสิริวันที่ 10-11 ในงานนั้นนะมันเป็นงานอาสา เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อ ไปแสดงในงานนั้น แล้วระดมเงินทุนรอบแรก ซึ่งไม่คิดว่าเราจะทำโครงการอะไรดี
ถ้าเราจะไปซ่อมคอมใช่ปะถ้าทำไม่ได้เราใส่สูท
ร้อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ผ่าน แต่งภาพวะ
เธอจะล้างไป20 คูณ 30 นิ้วแปะเป็นโปสเตอร์ให้เขาหรือว่ายังไง
ทำบัตรน้อยๆใช่ไหม
ใช่
เป็นนามบัตร
ทำเป็นปฏิทินปะล่ะ
ขนาด
เฮ้ยน่าสน
เขียน
ปังปัง
ปังไปไหนคะ
ถ้าพูดถึงพี่บอกเกี่ยวกับว่าเราต้องแสดงความเป็นเด็กอาชีวะให้เห็นใช่ไหมเราก็ใช้กราฟิกคอมพิวเตอร์ Photoshop Illustrator อะไรอย่างเงี้ยทำปฏิทินออกมาแบบว่าถ้าเกิดใครมาทำบุญกับเราอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ปฏิทินเขาไป
งานตลาดนัดอาสาสมัครเป็นพื้นที่แรกในการระดมทุนของพวกเขา
ไปไหนมาครับ
ไปขนเสื้อมาครับ
มาทำอะไรอ่ะ
มาช่วยงานเนี่ยครับกล้าอาสาครับ
ที่บอกมันเป็นป้ายโครงการตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดี
ไปไหนกันมาครับ
ไปเปลี่ยนชุดให้น้องมาจะไปแต่งคอสเพลย์เป็นมิสะค่ะ
แต่งทำไมอ่ะ
ก็แต่งให้น้องมาถือกล่องรับบริจาค
นี่เราจะไปไหนกัน
ก็จะไปเดิน หาผู้ช่วยร่วมบริจาค
สนไหมคะสนไหมคะ
อันนี้พี่ให้ฟรีก่อน อ่ะแล้วส่วนเรื่องที่จะบริจาคหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าเกิดสนใจอยากจะมีรูปตัวเองติดตรงนี้แทนเนี่ยเหมือนแบบเนี้ย
ร่วมบริจาคด้วยไหมคะ
ก็เดี๋ยวให้พี่ถ่ายตรงไหนก็ได้เนี่ยแล้วแต่เราเลยส่วนเงินบริจาคอะตามใจสนใจมีรูปตัวเองอย่างนี้ไหมมีเครื่องปริ้นมีอะไรพร้อมเลย
ก็บอกด้วย
2 วิได้
ร่วมบริจาค
ขอบคุณนะคะ สนใจมีรูปอยากมีรูปตัวเองติดปฏิทินน่ารักน่ารักแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วแต่จะบริจาคเหมือนกันให้แค่นี้ก็ทำให้ก็ได้ไม่เป็นไร ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรายังไม่เต็มที่พอ เครื่องมันยังไม่ร้อน
ที่มานะครับก็คือถ่ายภาพปฏิทินนะครับ แล้วก็เพื่อบริจาคแก่ผู้ที่ติดเชื้อ HIV อะครับที่วัดพระบาทน้ำพุ
อันนี้ให้ฟรีค่ะพี่
ร่วมบริจาค
อยากจะบริจาคก็ได้ แล้วถ้าเกิดอยากจะมีรูปตัวเองติดอยู่ตรงปฏิทินเนี่ยรูปคู่ก็ได้ขนาดเท่านี้ค่ะ
เนี่ยครับ ขนาดเท่านี้ครับพี่
เดี๋ยวทำให้บริจาคเท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวงั้นเป็นบริจาคแล้วกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินไปทำไม
ไปไหนกันบริจาค
เมื่อกี้เป็นมุมไหนคะ
Could you please give a donation?
เมื่อเสียงตอบรับส่วนใหญ่คือคำปฏิเสธ ฟุกและเพื่อนๆที่รับหน้าที่ระดมทุน คงรู้สึกท้อแท้ไม่น้อย
When I can get the calendar?
Oh, my booth is over there นะครับต้นกล้าอาสา กล้าอาสา English. มันมี
Booth number?
Which number?
1, 2, 3, 4.
I know.
12.
ถึงเหรอ เฮ้ย
3.
เราทำปฏิทินไปจำหน่ายอย่างเดียว ถ่ายรูปปฏิทิน แล้วจะบอกว่าปฏิทินขายได้ขาย จะบอกว่าไม่เรียกว่าขายเราให้ตามจิตศรัทธาของเขา น้อยมาก
มันคิดว่าไม่ค่อยดีนะครับสำหรับถ้าเป็นตัวตนของเด็ก SBAC ที่ไปออกบูธเพราะว่าส่วนมากนั้นเงินบริจาคที่ได้มาอาจจะเป็นความสามารถที่มาจากเด็กสังคีตด้วยครับ
ก็มีเสียงกระซิบมาค่ะว่าช่วยบริจาคด้วยค่ะ ให้สมทบทุนนะคะ
เล่น
เล่นได้ชายหญิง
ได้
เฮ้ยเรื่องนี้เราไม่ซีเรียสเรื่องร้องเพราะไม่เพราะเนื้อถูหนูไม่สนใจครับ แต่หยอดกล่องเลยใช่ไหมครับหยอดกล่องหยอดกล่องแล้วขอเสียงปรบมือให้กับลูกค้าด้วยครับหมูตรงกลางหน่อยไปเลยนะครับ
ถ้าหากว่าเรามีการ entertain เราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข นั้นผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราเอาเปลี่ยนแผนใหม่ เอาวงดนตรีไป entertain คนที่มาเดินชมงาน สร้างความสุขให้กับเขาดีกว่า
มีการแสดงโชว์ที่เยอะขึ้น แล้วก็น่าสนใจมากกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนสถานที่
ไปที่ไหนครับ
ไปที่สวนจตุจักรค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันเนี่ยสรุป
จตุจักรครับ
ไปเพื่อทำอะไรยังไง
คือขั้นตอนแรกคือเราก็ไปติดต่อกองอำนวยการก่อน เพื่อที่ว่าเขาจะจัดสถานที่ให้เราลง
จากการเรียนรู้บนข้อผิดพลาดในครั้งที่แล้ว กลายมาเป็นประสบการณ์ เหล่ากล้าอาสาจึงมุ่งหน้าสู่สวนจตุจักรเพื่อชักชวนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาให้ร่วมบริจาคกับพวกเขา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะสำหรับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ อาจจะสงสัยว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาจากโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจนะคะ ซึ่งร่วมกับรายการกล้าอาสาของสถานีทีวีไทย วันนี้นะคะพวกเรามาระดมทุนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์และเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ซึ่งรายได้ทั้งหมดของเรานี้นะคะ จะเอาไปมอบให้แก่มูลนิธิธรรมรักษ์ของวัดพระบาทน้ำพุ
ซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้อง
เส้นชาที่อับสางและดวงดาวมืดมนสายเดินคนเริ่มหมดไฟ
โหตอนเช้าๆแบบก่อยมากอะโอ้โหถ้าตอนแรกอะหนูกะจะแบบว่าไปแค่ลูกทุ่งอย่างเดียวแต่พอไปถึงปุ๊บมันก็มีปัญหาที่ว่าคาราโอเกะไม่มีเพลงลูกทุ่งก็กลายเป็นพวกหนูร้องกันเองเพื่อนที่ร้องลูกทุ่งก็เลยไม่ได้ร้องแล้วมีปัญหาที่แดนเซอร์ไปไม่ได้
ทีแรก ไม่มีใครมองหนูเลย เหมือนหนูเป็นวิญญาณอะ ก็คือว่าพวกหนูจะรอ B-boy cover คือว่าเขายังเดินทางมาไม่ถึงเขาติดธุระอยู่ พวกหนูก็เลยหาการแสดงแบบ relax ไปก่อน ก็เต้นโชว์ไปเรื่อยๆงูปลาปลาของหนูอะ พอเต้นเสร็จ เพื่อนมา
พวกนี้มันเด็กพาณิชย์มันทำอะไรไม่เป็นหรอกนอกจากเต้น ไปเรื่อยๆก๊อปปี้เข้าไปคิดเองไม่เป็น
ก็ทำไมอะ เด็กสายสามัญก็เต้นทำไมอะก็ผิดตรงไหนก็ชอบอะคนเราใจรักมันต่างกันผิดตรงไหนที่เราชอบตรงเนี้ย กราฟิกก็มีดีอะเราเรียนคอมมาเราจะเอาอะไรไปโชว์ถ้าเกิดเราไปนั่งพี่คะพิมพ์คอมโชว์อย่างเงี้ยแต่งรูปโชว์จะมีใครมาอยากดูมันก็ต้องเป็นจุดนี้แบบเหมือนว่าเออเด็ก SBAC เต้นโหสุดยอดว่ะ cover หล่ออะไรอย่างเงี้ย เออก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอยากเข้ามาเรียนอะ หนูว่าเด็กสายอาชีพไม่ได้อะไรหนูเข้ามาไม่ได้เพราะอยากจะแต่งตัวอยากจะอะไรหนูเข้ามาเพราะอยากจะเรียนคอม หนูชอบคอมพิวเตอร์ อืม
การระดมทุนในตอนนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก แต่แล้วเหตุการณ์ที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ด้วยนะครับ